เป็นสาเกข้าวเหนียว เอามาจากพิจิตรจ้ะ มันสิคือต้นหมากมี่ เฮาสิเอาไว้เชื่อมกิน มันสิหวานมัน ต้นอันนี้นะ สาเกนี่ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคณิษฐา จิตเจริญ อยู่บ้านเลขที่ 118 หมู่ 16 บ้านเชียงแสน ตำบลไฮยอง อำเภอพังโคน จังหวัดสกล NAKHON เป็นศูนย์เรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบ โคก หนองนาโมเดล ระดับพื้นที่ 3 ไร่ สนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ ความเป็นมาของแปลงนี่ก็คือ พื้นที่ข้างละ พื้นที่ระดับ 3 ไร่นี่เนาะ มันเป็นหิน เขาขุดหน้าดินออกไปขาย แล้วก็เฮาบ่สามารถเฮ็ดหยังได้ เฮาก็เลยได้เข้าโครงการร่วมกับเพิ่น กรมการพัฒนาชุมชน เพื่อสิมาปรับปรุงพื้นที่ให้เฮามีปลูก มีกิน มีอยู่ได้ตามเศรษฐกิจของพ่อหลวง จึงได้เข้าร่วมโครงการกับเพิ่น ในพื้นที่หม่องนี้ก็มี 3 ไร่ที่อยู่ข้างล่าง ก็สิมีปลูกไม้ห้าระดับ มีพวกไม้กลาง ไม้ใหญ่ ใหญ่ กลาง เตี้ย เลี่ยดิน ใต้ดินเนาะ เฮาก็ปลูก ก็มีพวกบักพริก บักเขือ แล้วก็มีสัตว์ที่เลี้ยงก็มีปลา มีไก่งวง ไก่บ้าน แล้วก็เป็ด วัว มีควายนำ สัตว์ที่เลี้ยงก็มีแค่นี้แหละจ้ะ <laughs> อันต่อไปก็สิขอแนะนำผลไม้ที่สิปลูกเด้อจ้ะ ปลูกได้ผลผลิตแล้วก็มีหมากเบนจ้ะ ภาคกลางเพิ่นเอิ้นน่ะ ตะขบยักษ์ เป็นอันหมากเบนใหญ่ อันนี้ละมีหมากเบน แล้วก็มีพวกขนุน แล้วก็บักนาวกำลังเป็นหมากค่ะ อันนี้แป้นลำไพจ้ะ อันนี้มะนาวแป้นลำไพ อันนี้นะ แล้วก็สิมีมะไฟ อันพวกนี้ก็สิมีมะพร้าว มีอันมะนาวคือกัน อันนั้นก็เป็นพันธุ์อันแป้น เป็นไร้เมล็ด ก็สิมีพวกหม่อน ก็สิมีดอกไม้นะ ปลูกเพื่อบริหารแมลง อันนี้ผักอีตู่เด้อจ้ะ ปลูกบ่ค่อยได้กิน <laughs> อันนี้ก็เป็นอันหมากหม่อนพันธุ์อันเชียงใหม่ อันนี้นะ เพิ่นว่าลูกใหญ่ ต่อไปก็สิมีฝรั่ง อันเนี้ยเป็นฝรั่งขี้นกธรรมดานี่จ้ะ ไส้แดงพื้นบ้าน ต้นไม้ก็สิมีดอกแก้ว อันนี้ก็ดอกอินทวา อันนี้ต้นอันจำปาดา สิเป็นพวกฝรั่ง พวกอันนี้ อันนี้ก็มะม่วงหิมพานต์ ปลูกเพื่ออันอากาศ ฟอกอากาศจ้า ลองกอง ข้างหลังก็เป็นพวกลองกอง พวกชมพู่ พวกฝรั่ง ก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ ก็สิมีหมากอัน หมากเขียบ หมากเขียบก็มีหลายสายพันธุ์ ก็มีลิ้นจี่ NAKHON พนม พวกชมพู่ พวกอิหยังตะครบหลายอย่างอยู่จ้ะ หมากลิ้นไม้ หมากเมา หมากหว้า ปลูกหมดเทิงๆ นี่นะจ้ะ ปลูกคะๆ กันไป ตายก็ปลูกใหม่ หญ้ารกหน่อย หญ้านี่อันเอาไว้ตัดให้งัวจ้ะ <laughs> ตัดไปเรื่อยๆ <laughs> อันนี้ก็เป็นคอกงัวจ้า มีงัวสองโต อีโตอันน้อยไปใส่ เพิ่งได้เดือนหนึ่งจ้า แม่ลูกอ่อนสองโต ควายน่ะไปผูกไว้ข้างล่างพู้นค่ะ อันนี้มื้อนี้ย้านฝนตกก็เลยบ่ได้เอางัวออก บริเวณพื้นนี่ก็สิปลูกพวกมะเขียบ พวกข่า อันนี้ก็เป็นอันอินทนิลน้ำเนาะ อันต้นไม้ประจำอันจังหวัดสกลนครเฮามันก็ต้องมี อันนี้ก็สิเป็นบักฮุ่ง อันนี้บักถั่วพูจ้ะ อันบริเวณนี้ก็เป็นพวกคอกเป็ดคอกไก่ที่แยกออกมาเนาะ บ่ให้มันขึ้นไปกินอันต้นไม้ผลไม้ อันที่เฮาปลูกไว้ต้องแยกเป็นสัดส่วน อันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาจ้ะ บริเวณคูไฮ่นาเฮาสิปลูกบักพริก บักเขือ หมากฮุ่ง ก็สิมีหมากอัน หมากแตง แล้วก็หมากอึ ผักบุ้งนี่มันก็ขึ้นเองจ้ะ ผักบุ้งก็ขึ้นเองเอาไว้เฮ็ดกิน ทางนี้ก็จะเป็นพวกไอ้ดอกไม้ ดอกดาวเรือง เอาไว้บริหารแมลง อันนั้นก็เป็นข่า อันนี้พวกอันผักอีเสริม ผักอีหยังอะ ต้นไม้ ผักหอมเป ข่าตะไคร้ อันนี้เป็นบักอึกจ้ะ บักอึก บักอึกยักษ์เอาไว้ใส่ตำบักหุ่งจ้ะ อันนี้นะ มันอยากโทรมแล้ว มัน 2 ปีละ บริเวณพวกนี้ก็สิปลูกอัน มีบักนาว ก็มีดอกพุด มีอันมะพร้าว แล้วก็มีหมาก แล้วก็สิเป็นต้นไม้ใหญ่สับวางจ้ะ เพราะว่าปลูกไปเรื่อยๆ อาจสิมีน้อยแหน่ใหญ่แหน่ ก็สิมีต้นสัก มีต้นไอ้ดอกแค มีกล้วย อันหม่องนั้นก็สิเป็นอันคลองจ้ะ คลองไส้ไก่ใหญ่ เลิก 3 ไร่ อันนี้ก็สิเป็นอันหมากอันเงาะ สิมีดอกแค แคแดง แคขาว บริเวณนี้ก็สิเป็นอันสระจ้ะ ความลึกน่ะ 7 เมตร สะดือมารอบฝาก็สิปลูกตะไคร้ แล้วก็ปลูกหญ้าแฝก เพื่อกันบ่ให้ดินพังทลาย ตรงนี้ก็เป็นซุ้มที่ไว้ปลูก อันนี้ก็สิเป็นถั่ว ถั่วม่วง ถั่วราชินี มันแก่แล้ว ว่าสิเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ อันนี้นะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา เขาอยากเก็บก็ให้เขาไปเลย อันนี้ก็พวกปลูกไม้จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นถั่วพู เป็นบวบ หยอดไปเรื่อยๆ จ้ะ บริเวณของเฮากะ ข้างล่างก็สิเป็น 3 ไร่ ก็มีสระสองหน่วย ขอบๆ ก็ทางปู้นก็สิเป็นพวกมะพร้าว แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ขอบๆ มันก็สิปลูกหญ้าหวานเอาไว้ให้งัวให้เป็ดให้ไก่ อันนี้ก็สิเป็นต้นอันกัลปพฤกษ์ ปลูกใหม่ เพิ่งปลูกได้ 2 เดือนจ้ะ ประมาณ 20 ต้น อันนั้นก็เป็นหญ้า อันนี้หญ้าอันเนเปียปากช่อง เอาไว้ให้งัว อันนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณ 50 อ้อยสุพรรณ 50 เอาไว้สำหรับคั้นน้ำ ก็ยังบ่ได้ขยายจ้ะ สองข้างทางนี่ก็สิเป็นตะไคร้ แล้วก็เป็นไม้ยืนต้น ก็สิมีสับวางมะพร้าวผลไม้แหน่ บริเวณขอบสระส่วนมากสิเป็นตะไคร้จ้ะ ตะไคร้กับไอ้มะพร้าวลงนะ สิเน้นมะพร้าว อันนี้ก็เป็นต้นบักมี่จ้ะ ต่อไปก็สิเป็นไอ้ผลไม้ที่ปลูกนี่จ้ะ สิมีบักพร้าว อันนี้เป็นอันบักม่วงแอปเปิ้ล อันนี้นะ อันใช้อันเม็ดปลูกก็สิอาศัยเวลาโดนแน่ 3-4 ปีสิได้กิน ข้างทางก็สิเป็นอันต้นไม้ใหญ่ พวกดู่ กัลปพฤกษ์ มะพร้าว ทางนี้ก็สิเป็นอันต้นไอ้บักตูม ต้นบักนาว แล้วก็มีมะกรูด ก็มีอันต้นอันบักขาม บักขามใหญ่จ้ะ อันนี้ก็เป็นอันดอกไม้จ้ะ อันดอก อันนี้อิหยังน้อ ดอกอันบุหงาลำไป มันอันสิเป็นดอกสีขาว หอม อันนี้บักถั่วจ้ะ มันแก่แล้วยังบ่ได้เก็บ อันนี้ก็เป็นบักมี่ บักมี่ที่อัน ปปช. เพิ่นมาปลูกไว้จ้ะ ต้นนี้งามงาม จักพันธุ์อิหยังดอก ต่อไปก็สิขึ้นสะพานเด้อจ้ะ สะพานเป็นข้าม มันสิเป็นหนองน้ำเก่าจ้ะ อันนี้นะ หนองน้ำเก่า อันหม่องนี้สิเป็นอันที่อยู่ของวางไข่ของปลา ส่วนมากสิปลาหลายหนองนี่นะ สิเป็นปลาสลิด เพราะว่าเอาปลาสลิดมาปล่อยไว้จ้ะ ช่วงนี้มันกำลังวางไข่ ทางนี้ก็เป็นคลองจ้ะ คลองนี่ส่วนมากก็สิเป็นอันปลาขาว ปลาสร้อย ปลาสลิด ปลาค่อก็หลายจ้ะ ปลาค่อลูกคอกกำลังออก หลายคอกอยู่ พอข้ามสะพานมาเฮาก็สิมาเห็นสระอีกหน่วยหนึ่งจ้ะ หม่องนี้สิเป็นพวกปลูกไม้ใหญ่จ้ะ สิมีพวกต้นยาง แต่ส่วนมากสิเน้นต้นบักพร้าวจ้ะ ที่ดูแลรักษาง่าย แล้วก็สิเป็นพวกกล้วย อันนี้อันลิ้นจี่ NAKHON พนม อันนี้ก็ปลูกอันบวบจ้า อันนี้บวบ ฝั่งนี้บวบ อันนี้เป็นถั่วจ้ะ ที่ลงไว้ ก็ยังบ่ได้เฮ็ดค้างจ้ะ สองข้างทางสิเป็นต้นยาง อันนี้ก็สิเป็นมะพร้าว อันนี้ก็มะเขียบ มะเขียบที่เอามาปลูกส่วนมากนี่เพาะเองจ้ะ หลาย เหลือแจกเขาแล้ว ก็เลยเอามาปลูก <laughs> ก็สิเป็นพวกต้นยาง เอาไว้ถ้าเก็บเห็ดตอนเฒ่าอะล่ะ อันนี้ก็ลิ้นจี่ NAKHON พนม อันนี้ก็มีเด้อจ้ะ นี่ ต้นอีหยังก็ลืมชื่อ กระท่อม ต้นกระท่อมก็มีปลูกไว้ อันนี้เป็นหญ้าแพงโกลาจ้ะ ปลูกไว้ตัดหญ้า ตัดให้งัว อันนี้จ้ะ เพิ่นยังบ่ได้ตัด เป็นหญ้าแพงโกลา สองข้างทางเลยใหญ่ ยางมันกำลังใหญ่ สิหก อันทางพุ้นก็สิปลูกกล้วย ต้นยาง แล้วก็หญ้าหวาน มีตะไคร้ แล้วก็มีต้นอันขนุน รอบๆ ไปทางพุ้นก็สิเป็นอันหมากสีดา หมากสีดาอันพันธุ์กิมจู ประมาณเกือบ 20 ต้นน่ะ สลับกับอันตะไคร้เนาะ มันก็สิวนไปทางพุ้น ฟากทางพุ้นก็สิปลูกกล้วย ระหว่างกล้วยก็สิมีต้นไม้จ้ะ ก็สิพวกหมากคอนแลน หมากอันคอนแลน หมากอีหยังอีก หมาก นึกชื่อบ่ออก <laughs> พวกอันหมากทุเรียน พวกทุเรียนก็สลับไป ต้นไม้ก็ทางพุ้นนะ ส่วนมากสิเป็นต้นยาง ต้นสัก ต้นไม้ใหญ่ทางนั้นนะ ทางนั้นเป็นไม้ใหญ่ อันนี้พริกขี้หนูเล็ก ถ้ามันสุกแล้วมันสิหล่นเลย ถ้าเก็บบ่ทันนะ ขี้หนูเล็ก อันนี้บักฮุ่งเตี้ยเขาว่า อันนี้เป็นอันขมิ้นเหลืองจ้ะ มีผู้เพิ่นอยากได้อยู่ เพิ่นยังบ่มาเอา ขมิ้นเหลืองก็ไว้ใส่แกงใส่นั่นธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามันสิมีสรรพคุณหลายกว่าขมิ้นเฮาธรรมดา เพิ่นว่า มันเป็นยา อันนี้ก็เป็นป่าบอนหวาน แล้วก็สิมีผักหนามจ้ะ ผักหนาม บอนหวาน ต่อไปก็สิไปเบิ่งระบบน้ำเนาะ อันระบบน้ำอันนี้เป็นน้ำไอ้โซลาร์เซลล์ที่มาจากแท็งก์น้ำพุ้นจ้ะ ท่อปูนเจ็ดแท่งที่เหลือจากใช้มาในบริเวณบ้านแล้ว มันก็สิล้นลงมาใส่สระหม่องนี้ตามคลองไส้ไก่ ก็สิสลับกันไป สระนี่กับสระพุ้น ก็สิมีไอ้ที่ปิดเปิดสลับกันสองข้าง หม่องบ่อตรงนี้ เฮาสิปลูกผักกะแยง น้ำนี่ถ้ามันหลายมันสิไหลตามคลองไส้ไก่ เฮาก็สิเฮ็ดอันฝายกั้นน้ำไว้จ้ะ ให้มันขังอยู่ น้ำมันสิไหลลงมานี่จ้ะ ตามคลองไส้ไก่ ข้างคลองไส้ไก่เฮาสิปลูกหญ้าหวานจ้ะ พวกหญ้าหวาน พวกตะไคร้ เพราะว่าอันเวลาน้ำลงมามันสิซึมออกมา เฮาเสียดายน้ำมันไหล ก็เลยสิปลูกหญ้าหวานไว้ ตัดเดือนละเทื่อจ้ะ ไปให้เป็ดให้ไก่ ให้งัว แฮ่งตัดแฮ่งแตก พวกหญ้าพวกนี้ ทางนี้ก็สิเป็นต้นผักติ้วใหญ่จ้ะ ออกดอกทุกปี บริเวณพวกนี้มันเป็นอันนาเก่า มันเป็นนาเก่าแล้วมันสิมีต้นผักติ้วใหญ่บ้านเฮานะ บ่ได้ตัดออก เอาไว้เก็บกิน อันนี้ก็เป็นต้นจานที่ขึ้นเอง มดแดงหลายค่ะหม่องนี้นะ แล้วก็เทิงๆก็สิเห็ดปวก จักหน่อยเห็ดปวกก็สิออกจ้ะ เห็ดปวกหลายบริเวณแถวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นดินเก่าข้างบนนี่ ข้างล่างเขาสิขุดหน้าดินออก บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเขาจั่งขุดออก เพราะว่าเขาซื้อต่อจากเขา ข้างล่างมันก็เลยเป็นหินดาน เพราะว่าพื้นที่เทิงๆ น่ะ น้องสาวมันก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ น้ำมันก็สิไหลจากถนนน่ะลงมา หม่องนี้นะเป็นพื้นที่รับน้ำทั้งหมดเลย น้ำมันถึงได้หลายไง เพราะว่าน้ำมันสิไหลทะลุหากันหมดทุกบ่อ แล้วก็คลองไส้ไก่ใหญ่ มันก็สิเฮ็ดไอ้ท่อออกไปข้างนอก แล้วพอดีอันหมู่เพิ่นแล้วก็เลยขุดสระ น้ำเฮาไหลออกไป เพิ่นก็ได้น้ำเฮา เพิ่นขุดสระพอดีปล่อยน้ำออกไปหั่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีน้ำ เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นไฮ่นา จักสิลงหยังดอกไฮ่นานี่ แต่ว่าปลามันมีแล้ว ปลามันบืนจากสระนี่ลงมาสระนี่ อันผักบุ้งก็มาเสียบๆ ไว้อะ อันนี้มันก็ขึ้นเองผักบุ้ง กรอบๆ ริมๆ เนี่ยก็สิปลูกบักหุ่ง อันนี้ต้นกระเจี๊ยบจ้ะ เอามาหว่านๆ ไว้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิถอนไปปลูกแล้ว มันเป็นกระเจี๊ยบใหญ่เนื้อหนา กระเจี๊ยบเนื้อหนา ไปฮอดสุโขทัยพิจิตรได้กระเจี๊ยบอันนี้นะ เพิ่นขอไปปลูก อันนี้จ้ะ นี่กระเจี๊ยบจักหน่อยก็สิได้ถอนไปปลูก อันนี้หว่านๆ ไว้ ก็สิมีบวบมีหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นอันกล้วยเล็บมือนางจ้ะ อันนั้นก็เป็นดอกอันจำปีเหลือง จำปีแคะเพิ่นว่านะ อันนี้คือเป็นบักฮุ่ง รอบๆ สระนี่เฮาก็สิปลูกอันต้นผงชูรสไว้แล้วจ้ะ เอาไว้ให้ปลา เพราะปลามันมัก ปลามักต้นผงชูรส เป็ดไก่ กินดีคัก มีประโยชน์พร้อม อยากเสนออันแนะนำอันต้นอันนี้จ้ะ บ้านเฮาก็บ่ค่อยนิยมปลูกกัน ต้นสาเกจ้ะนี่ เป็นสาเกข้าวเหนียว เอามาจากพิจิตรจ้ะ มันสิคือต้นหมากมี่ เฮาสิเอาไว้เชื่อมกิน มันสิหวานมัน ต้นอันนี้นะ สาเกนี่ เอามาสี่ห้าเทื่อแล้ว เพิ่งสิได้ต้นเดียว มันบ่ติด ติดแล้ววันนี้ จักหน่อยก็ได้เป็นหมากสาเก เพิ่นว่าเชื่อม บ้านเฮาเพิ่นว่าอัน เพิ่นบ่ค่อยปลูก เพิ่นบ่นิยมกินเนาะ ถ้ากินแล้วสิติดใจ มันสิเหนียว หมากมี่ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยประมาณโล โลกว่าๆ 2 โลประมาณนี้แหละ แต่ทางภาคกลางเขานิยมกินกัน อันนี้ก็เป็นบักพริกอะ ใหญ่บ่ทัน เพราะหลายเฮือนเก็บ <laughs> เฮือนใหญ่ เฮือนพุ้น เฮือนเฒ่าพ่อพุ้น ของก็มาเก็บ อันนี้ก็บักพริกใหญ่เอาไว้ตำแจ่ว อันนี้นะ ของสิปลูกส่วนมากก็สิมีส่ำนี่ล่ะ ปลูกไปเรื่อยๆ บักเขือนี่ก็ปลูก 2 ปีแล้วนี่ พอมันแก่เฮาก็ตัดเฮ็ดสาว อันนี้ก็เป็นคอกไก่เด้อจ้ะ ข้างหลังคอกไก่นี่ก็สิเป็นคลอง เอาไว้ให้เป็ดเล่นน้ำจ้ะ ในคอกไก่นี่ เฮาก็สิมี พอมันได้ลูกออกมา เฮาก็สิแยกไก่น้อยออกจ้ะ แยกให้เลี้ยงให้มันจนใหญ่แล้วค่อยออกมาปล่อย เฮาสิเลี้ยงเป็นรุ่นเป็นรุ่น เป็ดมันได้เล่นน้ำมันก็ใหญ่ไว เป็ดมันมักเล่นน้ำ อันเป็นเป็ดอันพันธุ์อันบาบาหลี เป็ดโตใหญ่ไว ใหญ่ไวเนื้อหลาย โตผู้น่ะ ประมาณ 5-6 โลเต็มที่นะ รายได้ที่จากไอ้สวนหม่องนี่ค่ะ โคกหนองนาโมเดล รายวันเนี่ย รายได้มันสิเป็นที่เฮาเอาไปขายตลาด อาทิตย์หนึ่งก็มีสองมื้อ ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เฮ็ดเป็นกำเนาะ กำละ 10 บาท แล้วก็สิมีเป็ด มีไก่ ไก่นี่ตัวละ 100 กว่าบาท เป็ดเนี่ยก็ถ้าเป็นตัวผู้นี่ที่อันตลาดเพิ่นต้องการ เพิ่นเน้นตัวผู้ ประมาณตัวละ 500 ถึง 600 บาทจ้ะ อันอาทิตย์หนึ่งสิไปสองมื้อ ต่อไปที่เป็นอันรายปี เฮาสิมีงัวกับควายจ้ะ ปลานี่เดือนละครั้งเนาะ เอาขึ้นมาปลาเนี่ย ถ้ามันวางไข่เฮาก็บ่จับปลานะ ในนั้นก็สิมีอันกุ้ง กุ้งก็พอได้อยู่ แล้วก็สิมีหอย หอยก็เลี้ยงจ้ะ รายได้ส่วนมากสิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ แต่ว่าอันร่ำรวยบ่ แต่ว่าที่สำคัญคือเฮาบ่ได้ซื้อกิน เฮาเน้นปลูกเพื่อกิน แล้วก็แบ่งปันก่อนญาติพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ซื้อ เฮาก็บ่ได้ซื้อ มันก็สิเป็นการลดรายจ่ายของเฮา มื้อหนึ่งเนี่ยเฮาบ่ต้องเสียหยังเลย เพราะเฮาย่างลงสวน เฮาก็สามารถเก็บมาได้หมด มีผักบุ้ง ผักพริก มะเขือ คือลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ของเฮานี่ก็คือ ที่เฮาเหลือกินแล้ว เฮาสามารถไปขายตลาดได้ ตลาดที่เพิ่นต้องการนี่ส่วนมากสิเป็นพวกปลอดสาร ถ้าเฮาบอกว่ามาจากโคกหนองนา เพิ่นก็แฮ่งสิมาซื้อของเฮา มาสนับสนุนเฮา เพราะว่าเฮาน่ะเป็นพวกเฮ็ดปลอดสาร เกษตรปลอดสาร เพิ่นว่ามันบ่มีสารพิษ กินอร่อย กินแซ่บ เพิ่นว่านะ ที่ไปขายก็สิไปขายอยู่ตลาดนัดท่าลาด พวกที่มาซื้อก็เป็นพวกคุณครู พวกคุณหมอ พวกพยาบาลจ้ะ เฮาสิขึ้นป้ายเลยว่า ผลผลิตนี่มาจากโคกหนองนา เพิ่นก็แฮ่งสนับสนุนจ้ะ ผลผลิตก็สิมีแค่นี้แหละจ้ะ <laughs> มือไหว้อยู่บ่ บ่ต้องดอก ฮะ ขอไหว้พร้อมบ่
อ๋อ เขาไหว้แล้ว
เออ ผู้ใดมา เอา ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่มาสนับสนุนให้เฮามีกินมีใช้มีอยู่ และก็สิพร้อมเดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งครอบครัวและญาติพี่น้องจ้ะ เพื่อนบ้านเรือนเคียงเพิ่นก็มาเบิ่ง เพิ่นก็มาเฮ็ดจ้ะ ซอยกันขาย อันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละจ้ะ ขอบคุณค่ะ